คือเมื่อกี้ฝนตกหนักมากนะคะทุกคนอันนี้คือฝนหยุดละ แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเขาก็ยัง ไม่กลับนะคะ เดี๋ยวเขาบอกว่าหลังประมาณหลัง5 โมงนะคะ ก็คือจะเงียบแล้วนะคะ เพราะว่าคนก็จะเดินทางลงไปแล้วนะคะ ดูดิสวยมากเลยอ่ะมันอยู่ฝรั่งเศสทุกคน โมเรงรูชด้วย ว้าว ใครมาเวียดนามแนะนำนะคะ พาเดินดูรอบๆนะคะ ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว อันนี้คือ เหมือนเราอยู่ที่ฝรั่งเศสเลยนะคะ ทุกคนสวย ที่ชอบอะ อากาศที่นี่ก็เย็นด้วยนะคะ อากาศคือดีงามมากนะคะ ทุกคนดูสวยมาก ฟ้าหลังฝนนะคะ อากาศเย็นนะคะ ทีนก็ใส่แจ็คเก็ตนิดนึง แต่มันไม่ได้หนาวมากนะคะ คือแบบ ดูสวย มากๆนะคะ มีดอกไม้ สวยงาม นี่นะคะ ดอกสวยจังเลย ข้างหลังมีดอกไม้ด้วย เดี๋ยวทินจะพาไปเที่ยวสวนดอกไม้นะคะ เดี๋ยววันนี้ไม่รู้ว่าไปทันหรือเปล่า ถ้าไม่ทันก็จะเป็นวันพรุ่งนี้เช้านะคะ ดูดอก คือแบบสวยมาก ก็จะมีดอกไม้เห็นทั่วไปนะคะ นี่ จะเห็นแถวตรงนั้นไหมคะ แถวยาวตรงนั้นนะคะ ก็คือเขาต่อคิวเพื่อลง cable car ที่จะไป Golden Bridge อะค่ะ ที่มันเป็นรูปมือสีทองทองอะค่ะ ทีนกับพี่บุ๋มยังไม่ลงนะคะ เพราะว่าคนมันเยอะเกิน เราจะรอให้คนเขากลับก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไป เราไม่ได้รีบนะคะ เพราะเราอยู่ข้างบนอยู่แล้ว นี่ สวยอะชอบมากเลยอะ นี่ถ้าเราได้ไปสวนดอกไม้มันจะยิ่งสวยกว่านี้อีกนะทุกคน มันจะมีดอกแบบ ดอกไม้หน้าหนาวอะเดี๋ยวเราค่อยไป นะคะ มีปราสาท มีนู่นนี่นั่น นี่นะคะ ไปขอถ่ายรูปน่าจะได้อะพี่บุ๋ม พี่บุ๋ม ดูดิชอบอะมันแบบเย็นสบาย อันนี้คือแถวคนที่ต่อคิวลงไปตรงสวนดอกไม้แล้วก็ มือสีทองนะคะ คนเยอะมาก ตอนนี้เวลากี่โมงอะ4 โมงนะคะ เดี๋ยวน่าจะประมาณ5 โมงเขาก็ น่าจะลงกันหมดละ เราก็ดูวิวรอบๆไปก่อนนะคะ สวย พูดได้คำเดียวว่ามันสวย คุ้มค่ากับการกรีดกราดบนเคเบิลนะคะ เพราะว่ามันเสียวมาก แต่พอขึ้นมาข้างบนแล้วว้าวมาก นี่ไม่ต้องไปไกลถึงยุโรปนะคะ เราก็มาที่เวียดนามได้ สวยเหมือนกัน ค่าตั๋วก็ไม่แพง <laughs> สวยจังเลยเนาะพี่บุ๋มติดใจมากนะคะ คุ้มค่าไหมคะที่กรี๊ดอยู่บนเคเบิลอะค่ะ ตอนนี้ที่นี่เริ่มเงียบแล้วนะคะ ก็จะเหลือแต่คนที่แบบเขาพักอยู่ข้างบนนะคะ ก็คือแค่โรงแรมเดียวที่ทินบอกนะคะ เป็นมีแค่โรงแรมเมอร์เคียวนะคะ พวกนี้ก็ปิดละเดี๋ยวทินจะพาไปดูวิว จะเป็นวิวแบบเขาๆ เพราะว่ามันอยู่สูงมาก ก็คือจริงๆแล้วประวัติของบาน่าฮิลนะคะ ก็คือเมื่อก่อนเนี้ยมันเป็นเหมือนเมืองตากอากาศของฝรั่งเศสใช่ไหมคะ ถ้าเกิดใครเรียนประวัติศาสตร์อาจจะรู้ทินไม่ค่อยเก่งเรื่องประวัติศาสตร์นะคะ แต่ว่าก็คือเวียดนามเคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสนะคะ ก็คือคนฝรั่งเศสก็มาสร้างที่นี่เพื่อแบบเอาไว้เป็นแบบว่าบ้านพักตากอากาศประมาณนั้น แล้วพอเวียดนามเขาชนะเขาเรียกว่าอะไรอะชนะ สงครามมันก็เลยปล่อยร้างนะคะ แล้วเขาก็หลังจากนั้นเขาก็เอามาบูรณะใหม่เพื่อเป็นที่ท่องเที่ยวนะคะ ดูสิมันงามมากแล้วนะคน เราถึงได้มีโอกาสมาเที่ยวถึงวันนี้นะคะ ก็คือเขาเอามาทำใหม่ มามองอีกมุมหนึ่งนะคะ เหมือนเขาจะสร้างใหม่ตรงนั้นด้วยนะคะ ให้เป็นอะไร frozen ice อาจจะเป็นพวก ลานไอซ์สเก็ตป่ะที่เขาจะสร้างใหม่ ตรงนี้ แล้วก็หามุมถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> เพราะว่าคนเริ่มลงไปแล้วนะคะ สวยมากๆฉันชอบ จะพูดแต่คำว่าสวยตลอด ก็มันสวยจริงๆ นี่ก็เป็นส่วนของโบสถ์นะคะ อ๋อ นี่ ถ้าฟ้าใสๆมันคงแบบสวยมากเลยนะ มันคงตัดกันอะ อันนี้ก็คือมันครึมๆนะคะ เพราะฝนมันตก อันนี้เป็นส่วนของโรงแรมเมอร์เคียวนะคะ ที่เราพัก ด้านนอกนะคะ อันนี้เป็นส่วนด้านนอก เขามีหลายตึกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพวกสระว่ายน้ำกัน แดดเริ่มมาแล้วนะคะ หลังจากฝนตก มันก็จะแบบวนๆนะคะ ก็เดินวนไปเดี๋ยวก็มาบรรจบกันเอง ฟอริสตี้ ฝรั่งเศส ฝรั่งเศส ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เบียร์พลาซ่า ที่อยู่เป็นโดมตรงนู้นตรงนู้นไงตรงนู้นไงนั่นแหละ เบียร์พลาซ่า เดี๋ยวเราจะมากินบุฟเฟ่ที่นี่นะคะ หัวละประมาณ 300,000 ดอง <laughs> โอ้ ว้าว นี่ มีแบบน้ำพุ fountain นะคะ อันนี้ก็คือตรงนี้เป็นเบียร์ พลาซ่า เดี๋ยวเย็นๆนะคะ เราจะมากินบุฟเฟ่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ที่เริ่มหิวแล้ว แต่ว่า ทนทนเอา พอแดดเริ่มมาฟ้าเริ่มใสก็สวย นี่ สวยไหมคะน้ำพุ อันนี้เหมือนที่รัสเซียเลยนะ ไม่เคยไปนะ แต่ว่า มันสวยอะ ดูอลังการมากเลยนะ เขาทำแบบสวยเลยอะ ว้าว ว้าว ตรงนี้ก็เป็น ส่วนของพวกเครื่องเล่นนะคะ ใครชอบความหวาดเสียวชอบเครื่องเล่นอย่างเงี้ยก็มาได้ พินไม่ค่อยอินเรื่องพวกเครื่องเล่นนะคะ <laughs> แค่ cable car วันนี้มาก็กรี๊ดกราดจนหัวใจจะวายอยู่แล้วนะคะ ไอติม อันนี้เป็นเบียร์นะคะ น่าจะมีเบียร์เวียดนามด้วย station ของเบียร์ อยากหาของเล็กๆกิน อ๋อ มีพวกไส้กรอก ไม่รู้ถึงจะรอถึง6 โมงไหวเปล่า เพราะว่าหิวมากเลย Hi.